โอ้โห เพื่อนเกลื่อน
ไม่ได้
ผมนึกว่าคุณมาอำผมเว้ย เมื่อเที่ยงลองทำตามเจียนครัช อยู่ในร่มก่อนประมาณ 15 วิแล้วหลับตาเดินออกไปกลางแดด นี่คือถือ point of view เลยนะ หลับตาเลยออกไปกลางแดดพบว่ารู้สึกที่ชั้นผิวว่าอุ่นขึ้นเรื่อยๆจนร้อนหลังจากนั้นข้างในรู้สึกเย็นวาบขึ้นมาเฉยเลย เฮ้ย โอ้โห ผมนึกว่าคุณจะเป็นพวกสายเกรียนแล้วก็อำเฮ้ย คุณช่วยเปิดเผยตัวตนหน่อยว่าคุณคือใคร ใช่ครับ มันมีอีกนิดเดียวเพื่อน มันเหมือนตอนนี้มันมาได้ 99% แล้ว มันมีอีกนิดเดียวว่า พอมาอยู่ในกลางแจ้งเนี่ย รอยต่อระหว่างร้อนกับเย็นมันจะเกิดบางอย่างขึ้น ตรงกลางเลย ผมยังไม่เฉลยคุณก็แล้วกัน เอาเป็นว่าคุณต้องเดินทางไปเจอมันเอง แต่ก่อนหน้าขอให้คุณอาบน้ำก่อน คงจะเป็นเสาร์อาทิตย์ที่ไม่ได้ทำงาน เพราะที่เขียนมาเนี่ยแม่งเป็น โอ้โห 15 วิหลับตากลางแดด เดินออกไปกลางแดด พบผิวว่าผิวรู้สึกอุ่นขึ้นเรื่อยๆจนร้อน หลังจากนั้นข้างในรู้สึกเย็น มันเย็นได้ยังไง มันเย็นได้ยังไงเจื้อน โอ้โห ผม โอเค ผมยอมรับคุณก็ได้ เดี๋ยวอีกหน่อยผมจะทักทายคุณบ่อยๆ ถ้าสนใจชุดนี้คุณก็ตะกร้าส้มเนี่ย ชุดปลอกเปลือกละเดี๋ยวเจอกัน แน่นอนวะแม่งไม่อยากเชื่อเลยอีตาจิ้ง มันปลอมตัวมาแน่ มันต้องเป็นแอคหลุมพวกลุงแก่ๆ ที่ชอบมาเกรียนในห้องอาเจียนแน่เลย แม่งทำมาเป็นดีแล้วบอกว่า เออวะอย่าไปเชื่อมันมาก มันคงเป็นพวกปลอมตัวแอคหลุมนั่นแหละ ไม่ใช่ใครอื่นหรอก ต้องดูมันต่อไป